ฉันรักที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ตกหลุมรักกับเวที ท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องซ้อมต้องยากลำบากเพียงใด กว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไป จนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้ง ร้องเพลงไม่เอาไหน ทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมาย คนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไหร่ ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบาน คำว่าพยายาม ไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ